สบายดี มื้อนี้สิพามาเฮ็ดยำเล็บมือนางเนาะ เล็บมือนางแม่นหยัง เล็บมือนางแม่นตีนไก่ตัวที่บ่มีกระดูกแบบนี้นะ ตัวนี้เนาะ ก่อนอื่นเนาะ เฮาก็มาเกี่ยมเครื่องยำกันเลยเนาะ มาเบิ่งส่วนผสมของยำเล็บมือนางมีหยังแด่ มีแป้งนัว หมักเผ็ดดิบ น้ำพริกเผา น้ำตาล ซอสบักเผ็ดหรือว่าซอสศรีราชา น้ำปลา แล้วก็จะมีหมักแตง หมักนาว บัวแดง celery หอมป้อมเนาะ แล้วก็ตัวนี้มันผักที่เฮากินกับ ผักหยังก็ได้ที่เฮามักเนาะ ตัวนี้มัน celery เนาะ เฮาก็มาซอยเลย หอมป้อม หอมบัวแดง มักตอนแบบใดก็ซอยตามมักโลดเนาะ แล้วก็หมักแตง ไผมักบักเล่นก็ใส่หมักเล่นนำก็แซ่บเนาะ มะนาว ปาดไว้เลยเนาะ หลังจากหม้อฟดแล้ว แล้วเฮาก็เอาเล็บมือนางนี่ลงเนาะ ตัวนี้เล็บมือนาง ตัวนี้มันเฮาล้างสะอาดละเด้อ พักไว้จนกว่าน้ำฟดอีกเทื่อนึง แล้วเฮาจั่งตักเอาตีนไก่หรือว่าเล็บมือนางหั้นออก ในฟดหรือว่าเดือดแบบนี้นี่มันได้แล้วเนาะ เฮาก็ตักออกเลย ตักออกพักเมี้ยน รอให้อุ่นลงหน่อยหนึ่งเนาะ ช่วงที่เฮารอตีนไก่อุ่นลงหน่อยหนึ่ง เฮาก็ไปปรุงน้ำยำเลยเนาะ เด้ ตัวนี้บักเผ็ดเฮาสิเอาใส่น้ำยำเนาะ ไผอยากตำหรือว่าอยากบดเอาก็ได้เนาะ แล้วแต่สะดวก มื้อนี้สิบดเอาเนาะ วันนี้เรามาเริ่มปรุงน้ำยำเลยเนาะ น้ำตาล น้ำตาล แป้งนัว มะนาว น้ำพริกเผา ใส่น้อยหนึ่งเนาะพอมีสีสัน น้ำซอสศรีราชาน้อยหนึ่ง พอให้สีงาม น้ำปลา กาหมักเผ็ด ใส่น้อยหลายแล้วแต่เฮาสิกินเผ็ดบ่เผ็ดเนาะ หลังจากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน ผสมแล้วก็ซิมเบิง ซิมเบิงเนาะบ่พอหยังเฮาก็ปรุงเพิ่ม ตอนนี้น้ำยำเฮาพอดีแล้วเนาะเฮาก็เอาเล็บมือนางหั่นมาลงเลย หอม เอาผักที่เฮาซอยเกี่ยมไว้หั่นเนาะลง ใส่ตามมักเด้อผักน้อยหลายนะ อันนี้มักกินผักหลายก็เลยใส่ผักอาวหลายแด่เนาะ ผู้ใดบ่มักผักหลายก็ใส่น้อยหนึ่งพอมีสีสัน ผสมให้เข้ากันดีแล้วก็เสิร์ฟได้เลย เด็ดแล้วละเด่นยำตีนไก่เนาะยำเล็บมือนาง มาเด้อมากินนำกันเด้อ